สบายดีพี่น้องครับ ตอนนี้ตลาดอยุตลาดเดือที่เก่าละเข้าสู่อีพีสองครับส้นงัวหวัดดีอะ
สวัสดีค่ะ
ขายเมื่อเราบ่ได้นี่
สวัสดีปีใหม่ ขายหนึ่งตัวเหลือ
เออ
ถามว่าเสียไหม
สาม
แม่นหยังมาก็ดึงกองจ่องกองจ่องงูเสียเด้อนี่
โอ้ยของแท้เด้เนี่ย
เอาเจ้าบาทอะเอาเจ้าบาทละนี่
จะเอาเท่าไหร่ว่าบาท
ครับว่าลืมแล้วได้บาทนี่
ยอดว่าเท่าไหร่ไปว่าเท่าไหร่
เอาเอาตั้งค่าตั้งค่า
โอ้มันขายแล้วมันขายแล้ว
เอาขายละตี
อืม
นั่นไปนั่นที่เวสน่ะนะนั่น
ได้เท่าไหร่ เอาหาพันได้ป่ ขาดกันอยู่เจ็ดร้อย
อืมขาดอยู่เจ็ดร้อยกันเดี๋ยวได้ขายดอกอาใคร
เดี๋ยวมึงเอารถมาบ่
ใส่ละแม่ลูกอะ
แม่ลูกไปให้ได้
ขายแล้ว
ขายให้ได้ขายไว้ก่อน
โอ้ยมันหมาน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 จังทีละบ่ทันได้กลับมาทายจ้อย
แล้วตอนไหนก็ว่าไทยเด้
เออขายได้ขายแล้วดีแล้วล่ะลุก
เอาพอห้าพันนะ
เอาเท่าไหร่ลูกไส้นี่
เศร้าหกครับ
ฮะ
สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกลูกไผ
ลูกเจฟสามหนึ่งครับ
ได้จักเดือนแล้วล่ะนี่
ประมาณสิบแปดเดือนครับสิบเจ็ดสิบแปด
อืม โค้งสร้างดีๆงามๆแข้งขาใส่ได้ย่นย่นๆนะนะสองหมื่นหกพันบาทสูงร้อยสามสิบเท่าไหร่นี่หอดสี่
นี่มันลอยสามหาลอยสามหาอายุ
สามสิบห้าบวกก็ได้ละ
ครับเบิ้งถ่ายงามงามงาม
อืมถ่ายผู้สาวเนาะ
ครับผม
สุดยอดต่อรองได้
ได้ครับผม
ฝากเบอร์
ศูนย์แปดศูนย์
ว่า
หนึ่งศูนย์หกสามสองศูนย์ศูนย์ครับผม
ห้อยหยัง
หอยออฟครับ
รอรอ
ครับผม
มันหวานลูกมันหวาน
ครับ
ไง สวัสดีลูก
สวัสดีครับพ่อ
แม่สาวหมดที่นี่
เอ้ยเหลือสาวน้อยตัวเดียวครับ
ตัวนี้ขายแล้ว
ขายแล้วครับ
ขายเจ้าบาทลูกนี่
สองหมื่นห้าพันครับ
สองหมื่นตัวนี้เอาเท่าไหร่บาท
ตัวนั้นหมื่นสี่พันครับพ่อ
หมื่นสี่พันแม่สาวบ่
แม่นครับ
หมื่นสี่พันครับสูงสูงสี่ร้อยสามร้อยสามสิบเนี่ยแนวดีอยู่ดิหมื่นสี่พันบาทต่อรองได้อ้าวฝากเบอร์โทรลูก
เบอร์ศูนย์แปดห้าครับ
ว่า
ศูนย์แปดห้าเจ็ดเก้าสี่เจ็ดแปดเจ็ดสามครับผม
จากไสละ
จากยโสธรครับอำเภอโกจุมขอบคุณครับ
เอามันมัน สาธุ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่องอ่องเลิกเลิกท้องท้องบ้างหรือท้อง
ท้องว่างที่ไหนผมบ่ได้ตรวจมาเด้เพราะว่าบ่รู้จัก
โอ้ เปิดเท่าไหร่ครับ
สามหมื่น
เปิดไว้สามหมื่น
ครับผม
เออเลยเลยสูงร้อยสี่สิบบวกขึ้นแล้วล่ะ
โอ้ยสี่พันกว่ายังไง
พี่น้องเวียดนามพี่น้องเวียดนามหายเจ้าบาทแล้ว
พยาบาลสี่พันนะ ใช่ครับ
พี่น้องเวียดนามหายไปนี่
ให้สาวหก
อืมเอาเปิดไว้สามหมื่นต่อรองได้
ครับผม
ฝากเบอร์ได้ป่ะลุง
ครับผมเบอร์โทรบ่มีมีแต่ลูกชายบ่ลูกชายไปใส่บ่
มา มา มาจากไส
มาจากโพนทอง
เอามันหมานครับมันหมาน
ครับผม
สบายดีสบายดี
สวัสดีค่ะ
สุขภาพแข็งแรง
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สาธุเอาสาธุแบบอู้
อายุหวันกวนเย็นทุกคนทุกคนเนาะ
<laughs> หวัดดีอาเอาจักบาทแล้วนี่
สิบสามหาร้อยจ้า
สิบสามห้าร้อยแม่สาวบ่หรือแม่แยก
แม่สาวจ้า
อืมหมื่นสามพันห้าร้อยอืมสูงร้อยสามสิบหมื่นสามพันห้าร้อยครับ แม่สาวต่อร้อยนั่นล่ะเนาะ
ต่อรองได้จ้า
มาจากไส
สารคามจ้า
ฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าแปด
ว่าไป
เก้าสามแปด หกหนึ่งสองสองค่ะ
อ้าวมันหมานนั่นล่ะเด้อพ่อใหญ่อเนกสบายดี
ครับผมพอดีเบ้าสมัง
มา มาเรียกเอาบาทเฮา
โอ้ยอันเบ้าไอ้ เออมวลชน
มวลชน
มวลชน เออ นี่นี่ว่านี่ อันแปดพันหา
สามตัวเนี่ย
ครับเพราะผมเนี่ยตัวเนี่ยแปดพันหาซื้อๆเนี่ยผมมีหมื่น
ตัวผู้พุ่นเด้
อันพุ่นว่าแมนว่าผมแมนแมนแต่หมูนี่ครับเนี่ย
โอ้เนี่ยแปดพันหา
ครับกันเอาเบิร์ดอยู่นี่เอาตัวละหมื่นห้าร้อยนะครับ เนี่ย
เนี่ย
ครับหนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง เนี่ยสี่โตวเนี่ย
ครับผมตัวละหมื่นห้าร้อย
หมื่นหมื่นห้าร้อย
ครับผมห้าร้อยนี่
ตัวละหมื่นห้าร้อยครับมุนทั้งหมด
ราคามัน
อืม
ตัวนี้สิบสองเนี่ย
โอ้คันคันคันเอา
ตัวนี้สิบเอ็ด
คันเอาหมดตั้งคันเอาหมด
สี่ตัว
จังสี่ได้หมื่นห้าร้อย
ครับผม
แต่คันเลือกเอาที่มันก็เพิ่มขึ้น
ครับผมนี่กันเลือกเอา แต่แต่มันว่าผมเดือดกว่าหมูเปล่าเนี่ยว่าผมเดือดกว่าหมูอยู่พุ่นมีแต่สิบสามสิบสี่ยังเสีย
อืม ครับผมเนาะใครมักตัวใดก็เรียกเอา
ตัวนี้สิบเอ็ดหนึ่งผมเดียวตัวนี้สิบสอง
อืม
ตัวนั้นเมื่อนเดียว
อืม
นั่นกันได้เอา
อืม
กี่เท่านั่นเออเอาบอกบอกเบอร์ตัวนั้นเพิ่นขายเราพวกนั้นขาย
เอาเบอร์พ่อนิก
เออศูนย์แปดหกแปดห้าห้าห้าสามสองแปด
ครับ
นี่เอาตัวนี้เอา
เอามันมันพอ
ครับผมครับผมการระบายมันก็ครับเนี่ยพันไหนที่เหลืออยู่เนี่ยตัวเนี่ย
เลี้ยงไว้
อัดมาไปอัด
สวัสดีครับเยาวัน
โอ้ครับครับโอ้ข้อกันอีกแล้ว
ขายแล้วบ่
ขายแล้วครับ
ขายแม่ลูกเนี่ย
ขายบักเถิกบักเดียวนี่ล่ะ
เอาเท่าไหรอันขายเท่าไหรบักเถิกอะ
เอ่อหมื่นยี่สิบเจ็ดร้อยครับ
อ๋อ
ยี่ดำมันขายแล้วครับ
เอามันมานี่มา
ครับครับครับ
สวัสดีลูกชาย
ครับผม
แม่สาว
ครับผม
เปิดไว้เจ้าบาทละ
สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามสีแดงแดงๆเงาดีอยู่ก็สูงร้อยสามสิบเท่าไหร่ล่ะอืมรับประกันตามนี้
ครับผม
สองหมื่นสามต่อรองได้คือเก่า
ครับผม
รับส่งกันบ่ล่ะ
ฮะ
รับส่งกันบ่
บดบส่งครับ
เออหาแก้วเอง
ครับผม
หารถไถอยู่
ครับ
ปากเบอร์ละ
ศูนย์แปดศูนย์
ว่า
หกสี่หกเจ็ดสามหนึ่งหกครับ
จากไสละ
จากยโสธรครับผม
เอามันหมานล่ะมันหมานสวัสดีครับอาแม่ท้องไปนี่คือขายแล้ว
ขายแล้ว
ขายจังหวัดนี่
ขายสองหมื่นหก
โอ้ท้องบ่นี่
แต่ว่าท่านในท้อง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาไทยผู้เดียวไปบอกไปก็ได้อไทย
มานี่ต้นคนหน่อยนะต้นคนเนี่ยขึ้นขึ้นเอา
เอาชมบรรยากาศไปเลยนะครับ
ต้นเนี่ยมันแจงไรอยู่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวต้องมาขี่ปัญหาได้เลยแล้วบ้าง
เอาเท่าไรแม่ลูกนี่
มาจากฝั่งเรา
ที่ถึงเลิกขายแล้ว
เออพยาบาลมาก็ได้ให้เราก็ได้กลางคน
มาขึ้นว่าขึ้นว่ามากหมดนี่
เราต้องเจ้าคือพยาบาลเจ้า
คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องซ้ำนี้ครับ ขอให้พี่น้องจงมีความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขกันทุกตัวหน้าสบายดี